อ้าวนี่นี่ซ้ายซ้าย
พากลับมา
วินครับเมื่อกี้ทำบุญแล้วเป็นไงบ้างลูก
วินรู้สึกสบายใจขึ้นไหมครับวิน
ตอนนี้สำนึกผิดแล้วใช่ไหมครับ
อยากขอโทษอะไรไหมคะ
อืม อ่าแล้วทำไมเราถึงจ้องไปที่น้องหยอดล่ะลูก เราทำไมถึงจ้องไปยิงไปที่หยอด
วันนั้นตอนที่เรายิงไปเราไม่เราตั้งใจเล็งไปที่น้อง
อยู่ด้านหลังนะครับ
ให้ตำรวจให้ตำรวจให้ตำรวจ
ระวังสะดุดนะข้างหลังน้องวินน้องวินน้องวิน
ระวังระวัง วินวันนั้นน่ะล้อบอก วินวันนั้นน่ะล้อบอกให้เราไป
วินอยู่นี่แล้ว
ลากไปไหนนะ
ไปก่อนเพื่อนก็คือทิวนะครับดูเหมือนไม่น่าจะสำนึกนะครับท่านผู้ชมครับเดินกระแทกกับสื่อมวลชนอยู่ตลอดเวลานะครับท่านผู้ชมครับ